สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เสียงจากตราด เช้าชัด วิเคราะห์ประเด็นร้อน เช้านี้เราจะพาคุณผู้ฟังไปติดตามเรื่องราวสุดเหลือเชื่อจากแนวหน้าสงครามในยูเครน ที่แพทย์ทหารสามารถช่วยชีวิตทหารคนหนึ่งไว้ได้ โดยอุปกรณ์ชิ้นเล็กๆ ที่เปลี่ยนวิธีการรักษาไปอย่างสิ้นเชิง สะเก็ดระเบิดฝังในหัวใจ กลายเป็นความหวังใหม่ของวงการแพทย์แนวหน้า เมื่อเครื่องมือดึงโลหะแม่เหล็กที่คิดค้นโดยอาสาสมัคร ได้ช่วยชีวิตมาแล้วกว่า สิบ ราย นี่ไม่ใช่แค่เทคโนโลยี แต่คือการต่อสู้เพื่อความอยู่รอดในสมรภูมิ มาร่วมวิเคราะห์ประเด็นนี้กันค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาเริ่มกันด้วยเรื่องที่เอ่อต้องบอกว่าสะเทือนใจเหมือนกันนะครับ เป็นเรื่องของทหารยูเครนคนหนึ่งชื่อเซลเฮเมลนิก
ค่ะ ได้ยินเรื่องนี้เหมือนกัน เขาเล่าว่าแบบเกือบตายเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเขาบอกว่าพวกเขาผ่าเอาสะเก็ดระเบิดออกจากหัวใจผม คือเป็นชิ้นส่วนจากโดรนรัสเซียเลยนะฝังในหัวใจ
โห ในหัวใจเลยเหรอคะ ฟังดูน่ากลัวมาก คือจริงๆ ตอนนี้สถานการณ์มันมันหนักนะคะ เรื่องสงครามโดรนเนี่ยทำให้การบาดเจ็บจากสะเก็ดระเบิดอ่ามันเจอบ่อยมาก
บ่อยขนาดไหนครับ พอจะมีข้อมูลไหม
มีค่ะ คือข้อมูลจาก บี บี ซี News ไทยเนี่ยเขาบอกว่าคิดเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ของการบาดเจ็บในสนามรบทั้งหมด
แปดสิบเปอร์เซ็นต์โห เยอะมากจริง ๆ นะครับ
เยอะมากค่ะ มันสะท้อนเลยว่าแพทย์สนามเจอความท้าทายแบบใหม่ๆ ตลอดเวลา
ครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับ แบบเจาะลึกเรื่องนวัตกรรมที่มันเกิดขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหานี้โดยเฉพาะ ก็คือเครื่องมือดึงสะเก็ดระเบิดด้วยแม่เหล็กนะครับว่ามันเข้ามาช่วยในสนามรบยูเครนได้ยังไงบ้าง
อืม ค่ะ ก่อนจะมีเครื่องมือตัวนี้เนี่ย ต้องบอกว่าการผ่าตัดเอาสะเก็ดระเบิดออกมันมันยากมากนะคะ
ยากยังไงครับ ช่วยอธิบายหน่อย
คือลองนึกภาพตามนะคะ ชิ้นโลหะเล็กๆอะค่ะ แหลมๆ คมๆ บางทีคมเหมือนใบมีดโกนเลย แล้วมันฝังลึกในเนื้อเยื่อ หรือแบบที่ร้ายแรงคือในอวัยวะสำคัญ อย่างเคสเมื่อกี้ก็คือหัวใจ
ครับ
การจะหามันเจอแล้วเอาออกมาโดยไม่ให้แบบไม่ทำอันตรายเพิ่มเนี่ย มันเหมือนงมเข็มในมหาสมุทรจริง ๆ ค่ะ
แล้ววิธีเดิมๆที่เขาใช้กันล่ะครับ ต้องทำยังไง
ส่วนใหญ่เลยนะคะ ก็ต้องเปิดแผลใหญ่ค่ะ แล้วก็เอ่อใช้มือค่อยๆ คลำหา
โห ฟังดูเสี่ยงนะฮะ
เสี่ยงมากค่ะ ทั้งเนื้อเยื่อช้ำเสียเลือดเยอะ แล้วที่สำคัญเลยคือ มันเสียเวลามาก ซึ่งในสนามรบเนี่ย เวลามันอืมมันสำคัญจริง ๆ แค่ไม่กี่นาทีก็ตัดสินความเป็นความตายได้เลย
แล้วพอมีเจ้าเครื่องมือแม่เหล็กเนี่ยเข้ามา มันเปลี่ยนไปเลยไหมครับ หลักการทำงานมันเป็นยังไง
เปลี่ยนไปเยอะเลยค่ะ หลักการจริง ๆ ก็ไม่ซับซ้อนนะคะ คุณหมอเซอร์ฮีแม็กซิเมนโกที่เป็นศัลยแพทย์หัวใจ อธิบายง่าย ๆ เลยคือ แค่กรีดแผลเล็ก ๆ ค่ะ
เล็ก ๆ เลยเหรอครับ
ค่ะ เล็กๆ ใกล้ ๆ จุดที่คาดว่าสะเก็ดมันฝังอยู่ แล้วก็สอดเครื่องมือที่เป็นแม่เหล็กเนี่ยเข้าไป
อ๋อ
แม่เหล็กมันก็จะดูดปรึ๊บสะเก็ดออกมาเลยค่ะ ลดความเสียหายต่อเนื้อเยื่อรอบๆ แล้วก็เร็วมากประหยัดเวลาไปได้เยอะเลย
ฟังดูเอ่อเป็นการแก้ปัญหาที่ฉลาดมากเลยนะครับ แล้วผลลัพธ์จริง ๆ ที่ใช้กันอยู่เป็นไงบ้างครับ ดีไหม
น่าทึ่งเลยค่ะ เฉพาะทีมของคุณหมอแม็กซิเมนโกเองเนี่ยนะคะ เขาใช้เทคนิคนี้ผ่าตัดที่หัวใจสำเร็จไปแล้ว เจ็ดสิบ กว่าครั้ง ในรอบปีเดียวเอง
เจ็บสิบครั้งในปีเดียว เฉพาะที่หัวใจด้วย
ใช่ค่ะ มันแสดงให้เห็นเลยว่า เออ มัน work จริง ๆ นะ
ครับ และที่น่าสนใจอีกอย่างคือ คนที่เริ่มคิดเรื่องนี้ขึ้นมา ไม่ใช่หมอ แต่เป็นอดีตทนายความชื่อคุณโอเลบีคอฟ
ใช่ค่ะ จุดนี้น่าสนใจมาก คือเขาเป็นอาสาสมัครช่วยกองทัพมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ แล้วนะคะ ก็คงได้ไปเห็นปัญหาหน้างานจริง ๆ ได้ฟังจากหมอแนวหน้าเลยว่าต้องการอะไรด่วน
อืม แสดงว่าความจำเป็นในสงครามเนี่ย มันเร่งให้เกิดนวัตกรรมได้จริง
ๆ ถูกต้องเลยค่ะ คือจริง ๆ แนวคิดเรื่องใช้แม่เหล็กดึงโลหะเนี่ยมันมีมานานแล้วนะคะ แต่ทีมของคุณบิคอฟเขาก็เอามาปรับปรุงใหม่ทำให้มันทันสมัยขึ้นแล้วก็สร้างออกมาหลายแบบเลย
ๆ หลายแบบนี่คือยังไงครับ
ก็มีแบบที่มันยืดหยุ่นหน่อยสำหรับใช้ในช่องท้องอะไรแบบนี้ค่ะ หรือแบบเล็ก ๆ เลยสำหรับงานละเอียดละเอียด หรือแบบที่ต้องแข็งแรงมากๆสำหรับดึงสะเก็ดที่ฝังในกระดูก
โห คิดมาครอบคลุมเหมือนกันเนอะเนี่ย ได้เห็นว่าพลังดูดมันแรงมากด้วย ขนาดเครื่องมือเล็กๆ รูปทรงเหมือนปากกา ยังยกค้อนปอนได้
แรงจริงค่ะ เขาว่าอย่างนั้นเลยนะคะ แล้วตอนนี้ก็กระจายไปใช้เยอะแล้วด้วย ประมาณ สามพัน กว่าชิ้นแล้วค่ะ ทั่วโรงพยาบาลแล้วก็หน่วยแพทย์ตามแนวหน้า
พอพูดถึงแนวหน้า การใช้งานจริงในสนามคงคงต่างจากในห้องผ่าตัดเยอะเลยสิครับ
แน่นอนค่ะ ต่างกันเยอะมาก คุณหมอแอนเดรียอัลบานเล่าให้ฟังว่าบางทีต้องทำหัตถการกันแบบท่ามกลางเสียงปืนเลยนะคะ ในสนามเพลาะหรือในคลินิกชั่วคราวที่แบบอะไรก็ไม่พร้อม
โห นึกภาพตามแล้วกดดันมาก
ใช่ค่ะ บางทีไม่มียาชาด้วยซ้ำ เครื่องมือนี้มันเลยกลายเป็นเหมือนเออตัวช่วยชีวิตสำคัญไปเลยทำให้ทำงานได้เร็วขึ้น ปลอดภัยขึ้นเยอะ
แต่มันก็มีประเด็นเรื่องการรับรองมาตรฐานทางการแพทย์ด้วยใช่ไหมครับ เพราะเหมือนมันพัฒนาขึ้นมาเร็วมากในช่วงสงคราม
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเหมือนกัน คือเครื่องมือมันยังไม่ได้ผ่านกระบวนการรับรองตามปกติแบบที่เครื่องมือแพทย์อื่น ๆ ต้องผ่านนะคะ
อ้าว แล้วใช้ได้เหรอครับ
ก็ด้วยสถานการณ์สงครามแล้วค่ะ กระทรวงสาธารณสุขยูเครนเขาก็อนุญาตให้ใช้ในกรณีจำเป็น ภายใต้กฎอัยการศึก คุณบินคอฟเองก็ย้ำว่านี่คืออุปกรณ์ช่วยชีวิต
อืม เข้าใจได้ในภาวะแบบนั้น
ค่ะ แล้วก็มีแพทย์สนามที่มีประสบการณ์มาก ๆ อย่างคุณเดวิดน็อตเขาก็มองว่าคือในสงครามเนี่ย คุณต้องทำสิ่งที่จำเป็นที่สุดก่อนเพื่อช่วยชีวิตคน มันเป็นการชั่งน้ำหนักระหว่างกฎระเบียบกับความเป็นความตายที่อยู่ตรงหน้าจริง
เป็นมุมมองที่ เอ่อทำให้เห็นภาพเลยครับ ซึ่งคุณหนอดก็มองไปข้างหน้าด้วยว่า เครื่องมือแบบนี้น่าจะมีประโยชน์ในพื้นที่ขัดแย้งอื่น ๆ อย่างกาซาด้วย
ใช่ค่ะ มีความเป็นไปได้สูงเลย เพราะมันแก้ปัญหาที่เจอกันบ่อยๆ ในสงครามได้ดีมาก เรื่องสะเก็ดระเบิดเนี่ย
ครับ กลับมาที่เรื่องของทหารคนแรกที่เราเล่าไป คุณเซอร์ฮีเมลนิกภรรยาเขาคุณยูเลีย พูดถึงทีมแพทย์กับคนคิดค้นเครื่องมือนี้ บอกสั้นๆ แต่กินใจมากเลยนะครับว่า เพราะพวกเขาสามีของฉันจึงยังมีชีวิตอยู่
อืม จริงค่ะ คำพูดนี้มันสรุปทุกอย่างได้ดีที่สุดเลย มันแสดงให้เห็นว่าเออภายใต้ความกดดันหนักๆของสงครามเนี่ย ความจำเป็นมันจุดประกายความคิดดีๆ ได้จริง ๆ แล้วก็นำไปสู่นวัตกรรมที่ช่วยชีวิตคนได้เร็วมาก แม้ว่าอาจจะต้องข้ามขั้นตอนปกติไปบ้าง เครื่องมือแม่เหล็กนี้มันก็กำลังเปลี่ยนวิธีการรักษาฐานที่บาดเจ็บในยูเครนไปเลย
ใช่เลยครับ แล้วมันก็ทำให้เกิดคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้นะครับว่า นวัตกรรมทางการแพทย์ที่มันเกิดจากการพัฒนาแบบก้าวกระโดดในสนามรบแบบนี้เนี่ย นอกจากจะช่วยชีวิตในสถานการณ์เฉพาะหน้าแล้ว
ค่ะ
มันอาจจะมีนัยยะอะไรต่อการพัฒนาระบบสาธารณสุขในภาพรวมได้บ้างไหมครับ ไม่ว่าจะในพื้นที่ขัดแย้งอื่น ๆ หรือว่าเอ่อแม้แต่ในสังคมปกติในยามสงบก็ได้ ถ้าเราลองเทียบกับกระบวนการอนุมัติเครื่องมือแพทย์แบบเดิม ๆ ที่มันต้องใช้เวลามีขั้นตอนเยอะแยะไปหมด
อืม นั่นสินะคะ ก็น่าคิดต่อจริง ๆ ค่ะว่า เราจะเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ได้บ้างในวงกว้าง
ในสมรภูมิที่กระสุนและระเบิดปลิวว่อน แพทย์ทหารยูเครนสามารถช่วยชีวิตทหารที่สะเก็ดระเบิดฝังเข้าไปในหัวใจได้ ด้วยนวัตกรรมใหม่ เครื่องมือดึงเศษโลหะแบบแม่เหล็กที่ไม่ต้องผ่าตัดใหญ่ และลดความเสี่ยงอย่างมาก เทคโนโลยีชิ้นเล็กนี้อาจเป็นตัวเปลี่ยนเกมของการแพทย์แนวหน้าในสงครามยุคใหม่ แล้วพบกันใหม่ในเสียงจากตราด เช้าชัด วิเคราะห์ประเด็นร้อน สวัสดีค่ะ